สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vidsawa Payakorn อีกครั้ง เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าบางคนเกิดมาเพื่อเป็นศัตรูกับเราโดยไม่มีสาเหตุ ทำอะไรก็ขัดกันไปหมด เหมือนมีแรงดึงดูดประหลาดที่ผลักเราออกจากกันเสมอ ในทางกลับกัน ก็มีบางคนที่เพิ่งเคยเจอ แต่กลับรู้สึกผูกพันเหมือนเป็นมิตรแท้ ที่พร้อมจะช่วยเหลือเราในยามคับขันได้อย่างน่าอัศจรรย์ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ความสัมพันธ์เหล่านี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร ในโลกของโหราศาสตร์ไทย ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างมนุษย์เราถูกถอดรหัสผ่านเรื่องราวที่เก่าแก่และทรงพลัง ที่เราเรียกกันว่า นิทานชาติเวร และวันนี้ครับ เราจะย้อนเวลากลับไปสู่ปฐมกัป สู่จุดเริ่มต้นแห่งจักรวาล โหราศาสตร์ เพื่อไขปริศนาแห่งความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมิตรภาพที่ลึกซึ้งที่สุดบทหนึ่ง เรื่องราวอันเป็นต้นกำเนิดของศัตรูคู่เวรตลอดกาลอย่างพระอาทิตย์และพระเสาร์ พร้อมกับการก่อเกิดมิตรแท้หนึ่งเดียว ระหว่างดาวบาปเคราะห์พระเสาร์และพระราหู นี่คือเรื่องราวที่จะอธิบายว่า ทำไมในดวงชะตาเมื่อดาวสองดวงนี้โคจรมาพบกัน จึงมักเกิดเหตุแห่งการหักหลัง การกระทบกระทั่งกับผู้ใหญ่ และความทุกข์ระทมที่มาจากคนใกล้ตัว ขอเชิญทุกท่าน ปิดไฟ หาที่นั่งสบายๆ แล้วปล่อยจินตนาการให้ดำดิ่งไปกับเรา สู่กาลปางก่อน ณจุดเริ่มต้นแห่งสรรพสิ่ง ในยุคปฐมกัป กาลเวลาที่ยังไม่มีมนุษย์ โลกธาตุยังคงบริสุทธิ์และเวิ้งว้าง เหล่าเทพผู้ทรงฤทธิ์ได้ถือกำเนิดขึ้นในร่างอวตารที่แตกต่างกัน เพื่อสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ จินตนาการตามนะครับ มหาเทพผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและความดีงาม พระพฤหัสบดี ได้อวตารลงมาในร่างของพระอินทร์ ผู้ยิ่งใหญ่ปกครองสวงสวรรค์ เทพผู้รุ่งโรจน์เปี่ยมด้วยอำนาจและทิฏฐิมานะ พระอาทิตย์ ได้ถือกำเนิดในร่างของพญาครุฑ เจ้าแห่งเวหา ปีกสีทองอาราม กว้างใหญ่เสียจนบดบังแสงแห่งดวงดาวได้ เทพผู้สงบนิ่ง อดทนและเก็บงำความรู้สึก พระเสาร์ได้มาจุติในร่างของพญานาค ผู้เร้นกายอยู่ใต้บาดาล เกศสีนิลการ สะท้อนแสงแวววาว ราวกับอัญมณีล้ำค่าแห่งรัตติกาล เทพแห่งสงครามและความกล้าหาญ พระอังคาร ปรากฏกายในร่างของพญาราชสีห์ เจ้าแห่งพงไพร เสียงคำรามกึกก้องสถานไปทั้งป่าหิมพานต์ และสุดท้าย เทพผู้ลึกลับ ผู้ดำรงอยู่ในอากาศธาตุ พระราหู ท่านไม่ได้มีร่างเป็นสัตว์เทพ แต่เป็นดั่งเงา เป็นผู้รักษากายาของพระอินทร์ เป็นดั่งลมหายใจที่มองไม่เห็นแต่มีอยู่จริง ในยุคแรกเริ่มนั้น สัมพันธภาพของเหล่าเทพยังคงเปี่ยมไปด้วยความสามัคคีธรรม ด้วยมหาเจตนาอันเป็นกุศลยิ่ง เทพสี่องค์นำโดยพระพฤหัสบดีในร่างของพระอินทร์ พร้อมด้วยพญาครุฑหรือพระอาทิตย์ พญานาค พระเสาร์ และพญาราชสีห์ พระอังคาร ได้ร่วมจิตร่วมใจกันสร้างมหาโครงการแห่งยุค นั่นคือการสร้างสระอโนมุดา ลองนึกภาพสระน้ำทิพย์อันศักดิ์สิทธิ์ดูสิครับ ผืนน้ำใสดั่งแก้วผลึก สะท้อนภาพหมู่ดาวบนฟากฟ้า ดอกบัวทิพย์นานาพันธุ์ ผลิบานส่งกลิ่นหอมจรุงใจไปทั่วทั้งจักรวาล สระแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งน้ำ และเป็นที่พำนักอันเป็นสุขแก่เหล่ามนุษย์ และทวยเทพทั้งปวง ที่จะถือกำเนิดขึ้นในอนาคต มันคือสัญลักษณ์แห่งการสร้างสรรค์ และความร่วมมือร่วมใจ พญาครุฑใช้กรงเล็บอันแข็งแกร่ง ขุดเจาะแผ่นดิน พญานาคใช้ลำตัวอันใหญ่โตขดเป็นขอบสระ พญาราชสีห์ใช้พละกำลังขนย้ายศิลา ทุกองค์ต่างทำหน้าที่ของตนอย่างแข็งขัน ในเวลานั้นพญาครุฑและพญานาคถือเป็นสหายสนิทที่ร่วมสร้างผลงานชิ้นเอกนี้ด้วยกัน แต่ทว่าในบรรดาเทพทั้งห้า มีเพียงหนึ่งเดียวที่ปฏิเสธจะเข้าร่วม พระราหู ท่ามกลางเหล่าเทพที่กำลังสาละวนกับการสร้างสรรค์ พระราหูได้ประกาศจุดยืนของตนด้วยน้ำเสียงอันทุ้มกังวานว่า เราจะอาศัยน้ำและแผ่นดินดื่มกินมิได้แล้ว เราอาศัยอยู่ในอากาศคำกล่าวนี้ไม่ใช่การปฏิเสธเพราะความเกียจคร้านนะครับ แต่มันคือการประกาศวิถีแห่งตน การยืนยันตัวตนที่แตกต่างจากกลุ่มดาวศุภเคราะห์อย่างสิ้นเชิง ท่านคือเงา คืออากาศธาตุ คือพลังที่อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของการสร้างสรรค์ และการแยกตัวครั้งนี้เองครับ คือการปูทางไปสู่บทสำคัญ ที่กำลังจะอุบัติขึ้นในไม่ช้าโครงการสร้างสระอโนมุดาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สระน้ำทิพย์กลายเป็นศูนย์กลางแห่งชีวิตและความอุดมสมบูรณ์ เหล่าเทพผู้สร้างต่างก็ภาคภูมิใจในผลงาน มิตรภาพระหว่างพญาครุฑและพญานาคในตอนนั้น งดงามและแน่นแฟ้น ดังผืนฟ้าและสายน้ำที่ต่างเกื้อกูลกัน แต่คุณผู้ฟังครับ ดังคำที่ว่าจิตมนุษย์ยากแท้หยั่งถึง จิตของเทพก็เช่นกัน เวลาผ่านไป ณ ริมสระอโนมุดาอันเงียบสงบในวันนั้น พญานาคกำลังแหวกว่ายอย่างสบายอารมณ์ในสระที่ตนร่วมสร้าง เกล็ดสีนิลกาฬของท่านต้องแสงอาทิตย์ยามบ่าย เกิดเป็นประกายลุ้งระยิบระยับจับตา ส่วนบนท้องฟ้า พญาครุฑกำลังล่อนลมชมความงามของสระอยู่เบื้องบน ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติสุข แต่แล้วในบัดดลนั้นเองครับ เกิดวิปริตในจิตใจของพญาครุฑ สายตาที่เคยมองสหายด้วยความชื่นชม บัดนี้กลับเปลี่ยนไป แววตาคมกริบดังเหยี่ยว จ้องเขม็งไปยังร่างของพญานาคที่แหวกว่ายอยู่เบื้องล่าง ทิฐิและอำนาจที่อยู่ภายในตัวตนของพระอาทิตย์ได้ถูกปลุกขึ้นมา ความรู้สึกหิวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ได้แผ่ซ่านไปทั่วกาย มันไม่ใช่ความหิวทางกายนะครับ แต่เป็นความปรารถนาอย่างรุนแรงที่จะครอบครอง ที่จะข่ม ที่จะทำลาย ภาพของพญานาคผู้เป็นสหาย บัดนี้ในสายตาของพญาครุฑกลับกลายเป็นเพียงอาหารอันโอชะ พญานาครู้สึกได้ถึงรังสีอำมหิตที่จ้องมองลงมาจากเบื้องบน ท่านค่อยๆเงยเศียรขึ้นมอง และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจของท่านแทบหยุดเต้น ดวงตาของพญาครุฑสหายรัก แดงก่ำราวกับเปลวเพลิง กรงเล็บที่เคยใช้สร้างสรรค์ บัดนี้กางออก พร้อมที่จะฉีกกระชาก สัจจะแห่งมิตรภาพ พังทลายลงในพริบตา ท่านพี่ครุฑ ท่านมองข้าด้วยสายตาเช่นนั้นด้วยเหตุใด พญานาคเอ่ยถามด้วยเสียงสั่นเครือ ความหวาดกลัวเริ่มเกาะกลุ่มจิตใจ พญาครุฑไม่ตอบ แต่กลับพุ่งดิ่งจากฟากฟ้าลงมาด้วยความเร็วสูง พญานาคตกใจสุดขีด รีบดำดิ่งลงสู่ก้นสระเพื่อหนีเอาตัวรอด ความทุกข์ทรมานใจถาโถมเข้าใส่ สหายที่ร่วมสร้างสระแห่งนี้ด้วยกัน บัดนี้กลับต้องการจะเอาชีวิตของตน มันเกิดอะไรขึ้น การไล่ล่าใต้น้ำจึงเริ่มต้นขึ้น พญาครุฑผู้เป็นเจ้าแห่งเวหา แต่ก็มีฤทธิ์ดำน้ำได้ไม่ต่างกัน ไล่ตามพญานาคอย่างไม่ลดละ ใต้สระอโนมุดาที่เคยสงบสุข บัดนี้กลับกลายเป็นสมรภูมิแห่งการทรยศ พญานาคผู้มีฤทธิเดช แต่มีนิสัยรักสงบและอดทน ไม่ต้องการจะต่อสู้กับเพื่อนรัก ทางรอดเดียวของท่านคือการหนี หนีสุดชีวิต ท่านระลึกได้ถึงเทพอีกองค์หนึ่ง ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินหรือสายน้ำ ผู้ที่ดำรงตนอยู่ในอากาศธาตุ พระราหู ด้วยพละกำลังเฮือกสุดท้าย พญานาคทะยานออกจากสระอโนวุดา หนีขึ้นไปในอากาศ มุ่งหน้าไปยังที่พำนักของพระราหู เพื่อขอความช่วยเหลือ พญาครุฑไล่ตามมาติดๆ การไล่ล่าจากผืนน้ำสู่ฟากฟ้า ในที่สุดพญานาคก็มาถึงอาณาเขตของพระราหู ร่างที่สะบักสะบอมเต็มไปด้วยความหวาดกลัวของท่าน ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้นเอง อากาศรอบตัวพลันมืดครึ้มลง เกิดเป็นเงาดำทะมึนมหึมา เคลื่อนตัวเข้ามาขวางกั้น ระหว่างพญาครุฑและพญานาค พระราหูปรากฏกายขึ้น ร่างของท่านเป็นดั่งเงาที่จับต้องไม่ได้ แต่แผ่ไอความน่ากลัว น่าเกรงขาม ออกมาอย่างมหาศาล ดวงตาของท่านจับจ้องไปยังพญาครุฑ ผู้ที่กำลังจะทำร้ายพญานาคต่อหน้าของท่าน และบทสนทนาที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ คือจุดเปลี่ยนที่ตีตาความสัมพันธ์แห่งดวงดาวไปตลอดกาล พระราหูเอ่ยทักท้วงด้วยถ้อยคำอันดังกึกก้องไปทั่วทั้งจักรวาล น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความผิดหวังและโกรธา เหวย คุดใจบาป ไปกินได้แม้กระทั่งเพื่อนของตนเอง คำพูดนี้ไม่ใช่การห้ามปราม แต่มันคือการประณาม การกระทำอันไร้ซึ่งสัจจะ การทรยศหักหลังพวกพ้อง คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามดูนะครับ ถ้าคุณเป็นพญาครุฑในตอนนั้น ถูกสหายอีกคนหนึ่งจับได้คาหนังคาเขา คุณจะทำอย่างไร จะรู้สึกผิด จะขอโทษ หรือจะทำสิ่งตรงกันข้าม พญาครุฑผู้เปี่ยมด้วยอัตตาและทิฏฐิ แทนที่จะสำนึกผิด กลับตอบโต้อย่างไม่ใยดี ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและหยิ่งผยอง บัดนี้เป็นอาหารของเรา สิ้นคำประกาศสิทธิ์นั้น ความเป็นเพื่อน ความผูกพันที่เคยมี ก็ขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิง วินาทีนั้นเองครับ คือภาพจำลองการปะทะกันของพลังแห่งดวงดาวโดยสมบูรณ์ พลังของพระอาทิตย์ คืออำนาจทิฐิความยิ่งใหญ่ที่พยายามจะข่มและทำลาย พลังของพระเสาร์ คือความอดทนเก่าแก่ความทุกข์ที่กำลังถูกคุกคาม และการที่พระราหูเข้ามาช่วยเหลือ ก็คือการสำแดงพลังของดาวบาปเคราะห์ที่เขาช่วยเหลือพวกพ้องเพื่อค้านอำนาจกับอีกฝ่าย สงครามเชิงสัญลักษณ์ได้อุบัติขึ้น และมันได้สถาปนากฎแห่งกรรม และความสัมพันธ์แห่งดวงดาว นับแต่นั้นเป็นต้นมา และนั่นแหละครับท่านผู้ฟัง คือมูลเหตุที่ทรงอิทธิพลที่สุดเรื่องหนึ่งในโหราศาสตร์ไทย ผลกรรมแห่งชาติเวรในครั้งนั้น ได้ส่งผลโดยตรงมาถึงกฎเกณฑ์ในการพยากรณ์ดวงชะตาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวการแตกหักครั้งนั้น ได้สถาปนาความสัมพันธ์เชิงดาราศาสตร์ที่ชัดเจนขึ้นมาสามประการ หนึ่ง ศัตรูคู่แค้น พระอาทิตย์และพระเสาร์ ได้กลายเป็นศัตรูคู่เวรกันอย่างถาวร เพราะการทรยศที่พญาครุฑพยายามจะกินพญานาคผู้เป็นสหาย สอง มิตรแท้ พระเสาร์และพระราหู กลายเป็นมิตรแท้ต่อกันอย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะพระราหูได้ยื่นมือเข้าช่วยปกป้องพระเสาร์ในยามที่ชีวิตตกอยู่ในอันตรายที่สุด และ สาม พันธมิตรเดิม พระอาทิตย์และพระอังคาร ยังคงเป็นมิตรที่ดีต่อกัน เพราะไม่ได้มีความขัดแย้งกันโดยตรงในเหตุการณ์นี้ ความสัมพันธ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือโค้ดที่โหราจารย์ใช้ในการอ่านดวงชะตา เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ที่ในดวงชะตาของใคร ดาวพระอาทิตย์โคจรมาพบกับพระเสาร์ โหราจารย์จะพยากรณ์ให้ทันทีว่า ช่วงนั้นมักจะเกิดเรื่องร้ายกับเจ้าชะตา โดยมีสาเหตุมาจากคนสนิทคิดหักหลัง เหมือนกับที่พญาครุฑคิดทำร้ายต่อพญานาคนั่นเองนะครับ แต่ในคำทำนายก็ยังมีแง่ดีอยู่บ้างว่า แม้จะมีความขัดแย้งแต่สุดท้ายจะมีชัยชนะในที่สุด และในทางกลับกัน เมื่อพระเสาร์โคจรมาเจอพระอาทิตย์ ก็จะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกัน ซึ่งเป็นที่รู้กันดีในวงการโหรว่า มักจะหมายถึงการกระทบกระทั่งกับเจ้านาย ผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ มันคือภาพสะท้อนของการปะทะกันระหว่างพลังของพญานาคผู้อดทน กับพญาครุฑผู้เปี่ยมด้วยอำนาจนั่นเองนะครับ หากพระอาทิตย์โคจรต้องพระราหู ก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในทำนองเดียวกัน กับเมื่อโคจรต้องพระเสาร์ คือมีเรื่องขัดแย้งกับคนใกล้ตัว แต่หากกลับกันเป็นพระราหูโคจรต้องพระอาทิตย์ โบราณท่านทายว่าจะเกิดการพลัดพรากจากที่อยู่อาศัย หรือมีเหตุให้ต้องห่างไกลจากครอบครัวลูกเมีย ส่วนมิตรภาพระหว่างดาวบาปเคราะห์นะครับ หากพระเสาร์โคจรมาต้องพระราหู แม้จะเป็นมิตรกัน แต่ก็อาจหมายถึงการได้มิตรที่มีเล่ห์เหลี่ยม หรือมีใจคิดไม่ซื่อต่อกันมาเป็นพวกพ้อง และสุดท้าย หากมหาเทพผู้เปี่ยมด้วยปัญญา อย่างพระฤหัสบดี โคจรมาต้องพระราหู ก็มักจะให้ผลเป็นครึ่งครึ่งกลางๆ คือได้ครึ่งเสียครึ่งนั่นเองครับเรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้ จึงไม่ใช่แค่ตำนานปรัมปราที่เล่าสู่กันฟังเพื่อความบันเทิง แต่มันคือกุญแจสำคัญที่ไขความกระจ่างว่า เหตุใดดาวเคราะห์จึงมีความสัมพันธ์ฉันมิตร หรือเป็นศัตรูคู่เวรต่อกัน มันคือบทเรียนที่สะท้อนผ่านดวงดาวมาสู่ชีวิตจริงของเรานะครับ ว่าเรื่องของทิฏฐิและอัตตาของดาวอาทิตย์ที่สามารถทำลายล้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ได้ในพริบตา ว่าโดยเรื่องของความทุกข์และการอดทนของพระเสาร์ที่แม้จะกระทำแต่ก็ยังมีผู้ที่มองเห็นและยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และว่าด้วยเรื่องของความภักดีของพระราหู ที่แม้จะอยู่นอกกลุ่ม แต่เมื่อถึงเวลาคับขันของพวกพ้อง ก็พร้อมจะปกป้องอย่างไม่ลังเล บางทีคนที่เรามองว่าเป็นศัตรูในวันนี้ อาจเคยผูกเวรกันมาเหมือนพญาครุฑกับพญานาค หรือมิตรที่แสนดีของเรา ก็อาจเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาเหมือนพระเสาร์กับพระราหูก็เป็นได้ ท้ายที่สุดแล้ว นิทานชาติเวรเรื่องนี้ จะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในอดีตกาล หรือเป็นเพียงเรื่องเล่าเชิงสัญลักษณ์ ที่แต่งขึ้นเพื่ออธิบายปรากฏการณ์บนฟากฟ้า ก็คงไม่มีใครได้คำตอบที่แท้จริงครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรื่องราวนี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดก็คือ พลวัตแห่งกรรม และการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งในดวงชะตา และในชีวิตจริงของทุกคน สำหรับวันนี้ เวลาของ Vidsawa Payakorn ก็หมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางย้อนอดีตไปกับเรา แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ถูกเพื่อนรักหักหลัง หรือเคยเจอคนที่ไม่ถูกชะตากันอย่างรุนแรงไหม หรือเคยได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คาดไม่ถึงในยามลำบากหรือเปล่า ลองคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวของคุณใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Vidsawa Payakorn ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับแห่งดวงดาวในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ